ภูเขาภูเขาเอามือภูเขาภูเขาภูเขานะ อย่าพึ่ง
ไม่อะไร
เฮ้ย
ไม่อะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์ณ เกาะเกาะหนึ่ง อ่า
จำบึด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 เอะเอะ
ณเกาะอันดินแดงห่างไกลจากโลกนี้ วันนี้ภารกิจของข้าคือมาตามหาพ่อของข้าซึ่งข้ารู้สึกว่าพ่อของข้าน่าอยู่ณเกาะแห่งนี้ นะครับ ไปกันต่อ
เอ๊ะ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 
เฮ้ยเจ้าเป็นใครน่ะ
ขอตรวจพาสปอร์ตด้วยค่ะ
ผมไม่มีพาสปอร์ตผมมีแต่บัตรประชาชนเพราะผมเดินทางในประเทศ
อันนี้เป็น immigration หรือเปล่าคะ ขอสอบถามได้ไหมคะ
นี่ ดูด้วยว่าข้าเป็นใครใช้สรรพนามไม่ถูกตนด้วย
อย่าบอกนะว่าเป็นลูกของคนคนนั้น
ใคร
คนที่เขาไม่กล่าวชื่อกัน ไปแล้ว
ไปไหน
ไปไหน
ปกติตอนตอนหลบ
ตอกแตกตอกแตกตอกแตก
ใช่ไหม จะไม่ถอยจะไม่ถอยหลัง
ช้าก่อน
เฮ้ย
นายเป็นใครอ่ะ
ฉันชื่อแย้
แย้ไหนอ่ะ
แย้ทรงยุทธ
ฮะเกิดมาไม่เคยเจอใครชื่อแปลกประหลาดเท่านี้มาก่อนเลย
จริงๆฉันก็ไม่ได้ชื่อนี้หรอกแต่ฉันอยากตั้งชื่อให้คล้องจองกับพ่อข้า
อ๋อฉันจะยังไม่ถามแล้วกันนะว่าพ่อนายเป็นใครแต่ก่อนหน้านั้นฉันขอเชิญเพื่อนฉันมาก่อน
ไหนเพื่อนแกแกมาแค่ตัวเดียว
เฮ้ย friends friends
เฮ้ย
เพื่อน เหมือนว่าไอ้หมอนี่จะเป็นคนใหม่ในเกาะเราเรามาแนะนำตัวกันดีกว่า seven eight nine นายพรานนายพรานนายพรานอ้าวเฮ้ย เราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเหรอ
ไม่ครับเราไม่ได้เตรียม
เอ้ยเอ้ยใจเย็นข้านั้นมีชื่อว่า จอห์น มังกี้ดีจอห์นฉันเคยเป็นโจรสลัดมาก่อนนะแต่ว่านายเป็นใครมาจากไหนฮะแยะ
ฉันอยากรู้ชื่อเพื่อนนายก่อนนะตัวเขียวชื่ออะไรหรือ
บอกเข้าไปบอกเข้าไป
ผมชื่อว่า บ๊อบ
บ๊อบ
บ๊อบบ๊อบบ๊อบอะไร
บ๊อบกับจอห์นเป็นสองพี่น้อง
ตลกเหรอ
ขอโทษครับ
นายมาหาใครบนเกาะก่อนนี้ฮะ
ฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันมาตามหาพ่อของข้าที่ชื่อของจอห์นกับฉันน่ะ
หรือว่าจะเป็นคนคนนั้น คนที่เราไม่เอ่ยชื่อ อืมงั้นฉันแนะนำให้นายอ่ะ พอตรงไปนะเลี้ยวซ้ายนายจะเจอทางแยกฉันแนะนำให้นายเลี้ยวขวาทางนั้นน่ะคือทางที่บ้านของพ่อนายอยู่
แกลืมอะไรไปหรือเปล่าว่านี่มันคือแค่ภาพสองมิติฉันจะเลี้ยวซ้ายยังไงหรืออย่างนี้เหรอ
Instinct ไม่รู้จักเหรอ
โอเค
ครับผม
อุ้ยอันนั้นบินละ
บินได้ ตอบแตกตอบอุ้ย ทำไม
เจอกันอีกแล้วนะคะ
เมื่อกี้จอนกับบ๊อบบอกให้ฉันมาทางนี้น่ะ
มาทางนี้ก็ถูกแล้วเลยค่ะ
เธอเป็นใคร
ก็เมื่อกี้ก็เพิ่งเจอกันจำไม่ได้หรอคะ
งั้นแสดงว่าฉันมาผิดทางหรือ
ถูกทางผิดทางไม่รู้ค่ะแต่ขอเตือนอะไรไว้อย่างละกันนะคะ ในเกาะเนี้ยอย่าประมาทนะคะเพราะไม่งั้นจะตกหลุมรักหนูค่ะ
เฮ้ย เธอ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 ฟังฉันก่อนเธอฟังฟัง
ว่ายังไงครับพี่คะ
เธอรู้ไหมว่าอีกตัวนึงเข้ามาก่อนอีกตัวนึงอ่าไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้
ตัวไหน
ตัวตัวนี้ตัวนี้อ่า แม่นางมณี
จ๋า
เธอรู้ไหมว่าถ้าเธอทำฉันให้มันสะดุดเนี่ย แล้วถ้าเธอยังไม่หยุดอีกแล้วก็
คนเนื้อเพลงมาเลยนี่หว่า
อาจเป็นเธอเองนะที่จะละลายน่ะ
เอ้ยพูดอะไรอย่างนั้นว่าแต่พ่อรูปหล่อเป็นใครเหรอคะ
ฉันชื่อแย้ไงเจ้าบักหลาเนาะ
พอดีเจอคุณครั้งแรกนะคะ
อย่ามาสามเหา บอกข้ามาดีๆว่าพ่อของฉันอยู่ที่ไหน อุ๊ย
เฮ้ยใครองค์ส่งเสียงดังไม่หยุดเลยวะแย้จะนอน
แย้อะไรนะแย้คือฉัน
โอ้ข้าชื่อโยงขออีกที พ่อเองชื่ออะไร
พ่อชื่อ อะไร เอเอเข้ามา นี่
ฉันเองคือพ่อคุณ เฮ้ยคุณไปหาใครมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอ
เอาเป็นว่าคนที่นายกำลังตามหาไม่ได้อยู่ที่เกาะนี้เขาอยู่ที่เกาะทวีสุขนู่น
อุ๊ยฉันต้องไปยังไงหรือ
ว่ายน้ำไปมั้ง
ว่ายละว่ายละว่ายละ
ครับผมก็เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ามองอะไรนั่นเอง
อย่าประมาท
โปรดอย่าประมาท
เย้